น้ำหอมแต่งบ้านขวดเนี้ยราคา สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะวางในห้องครัวห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น ก็สวยเนาะ ส่วนตัวนุใช้และชอบ จนต้องกลับมาซื้อซ้ำกับแบรนด์นี้เลยครับ Doctor Vranjes Firenze เป็นน้ำหอมแบรนด์ดังจากอิตาลี ที่กลิ่นมีความซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ โรงแรม ห้า ดาวชั้นนำใช้กันเยอะ ส่วนตัวนุใช้กลิ่น RosaTobacco เป็นกลิ่นที่จับคู่กันระหว่างความอ่อนโยนของกุหลาบ และความอบอุ่นของ tobacco โดยกลิ่นแรกเปิดมาจะมีความละมุนของดอกไม้ และ citrus แบบเบาๆ ตามมาด้วยกลิ่นกุหลาบและยาสูบที่เข้ากันได้แบบลงตัว ปิดท้ายด้วยกลิ่นมัสและกลิ่นวานิลา ที่ให้ความอบอุ่นและนุ่มลึกเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นออกแนวหรูหรา แถมหน้าตาขวดแก้วทรงแปดเหลี่ยม ที่ดูหรูหราไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะวางไว้มุมไหนของห้องก็ดูชิคขึ้นมาทันที รอบเนี้ยนุซื้อมา สาม ขนาด ขนาด สองพันห้าร้อยมิลลิลิตร ราคา สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท นุแนะนำให้เลือกขนาดที่เหมาะสมกับไซส์ห้อง จะได้กลิ่นที่ชัด กระจายตัวดีและติดทนนาน และยังมีหลายกลิ่นที่น่าสนใจ หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำ ส่วนนุมาซื้อที่สาขา Siam Paragon วันนี้นุและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ